ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เทพผีมา ผู้ฝึกฝนทั้งสิบคนมาถึงระดับที่สามของอาณาเขตมหาสมุทรซึ่งแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้ฝึกฝนทั้งหลายมาที่ริมฝั่ง พวกเขาทั้งหมดกำลังพูดถึงผู้ฝึกฝนที่กำลังข้ามมหาสมุทรและสตรีพันดาราคือเป้าหมายหลักของพวกเขา ตามมาด้วยเฟิงเหยียน เคียวน้ำเงิน และเทพทั้งสอง ราชาเซียนขั้นที่สามที่เพิ่งกระโดดลงไปในมหาสมุทรถูกเพิกเฉยโดยสิ้นเชิง มันแปลก พวกเจ้าเห็นหรือเปล่าว่าชายสวมหน้ากากโลหะนั้นมีพลังมากนะเขาตามหลังคนอื่นๆทั้งหมด แต่เขาเอาชนะผู้พิทักษ์ระดับสองของอาณาเขตมหาสมุทรด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ใช่ใช่เขาไม่ควรตามหลังทุกคนด้วยพลังของเขานะ ในที่สุดผู้ฝึกฝนบางคนก็สังเกตเห็นจางลั่วเฉิน นอกจากนี้จางลั่วเฉินยังสวมหน้ากากซึ่งทำให้เขาดูลึกลับมากขึ้น ทุกคนต่างครุ่นคิดถึงตัวตนของเขาในขณะที่เขาเป็นราชาเซียนขั้นที่หนึ่งที่สามารถข้ามระดับที่สองของอาณาเขตมหาสมุทรได้ เขาต้องโดดเด่นมากแน่ๆ สถานการณ์ในมหาสมุทรแห่งความจริงเปลี่ยนไปอีกครั้ง สตรีพันดารากลายเป็นคนแรกที่เอาชนะผู้พิทักษ์ระดับที่สามของอาณาเขตมหาสมุทรเข้าสู่ระดับที่สี่ เฟิงเหยียนใช้ร่างกายทั้งหมดของเขาบดขยี้ผู้พิทักษ์และเข้าสู่ระดับที่สี่ ตุ้มตุ้ม ราชาเซียนสองคนตกลงไปในมหาสมุทรหลังจากล่องเรือในระดับที่สามเป็นระยะทางกว่าสิบลี้ พวกเขาไม่สามารถไปที่ทางออกของขอบเขตมหาสมุทรได้ ผู้ฝึกฝนบนฝั่งต่างก็ถอนใจ มันยากเกินไปที่จะข้ามระดับที่สามของเขตแดนมหาสมุทร แม้แต่ผู้ที่มีความสามารถระดับสูงก็ยังล้มเหลว มีเพียงจางลั่วเฉิน เซี่ยงชุนหนาน เคียวน้ำเงิน และเทพทั้งสองเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในระดับที่สามของอาณาเขตมหาสมุทร ตุ้ม เขี้ยวน้ำเงิน เอาชนะผู้พิทักษ์ระดับสามหายไปจากม่านแสง ส่วนเทพทั้งสองก็เข้ามาใต้ม่านแสงเริ่มต่อสู้กับผู้พิทักษ์ มันยากมากที่จะข้ามระดับที่สามของเขตแดนมหาสมุทร จางลั่วเฉินต้องรวบรวมพลังสมาธิทั้งหมดเพื่อควบคุมเรือแห่งความจริง ถึงกระนั้นบางครั้งเรือก็สั่นอย่างรุนแรง จางลั่วเฉินไล่ตามเซี่ยงชุนหนานทีละน้อย เซี่ยงชุนหนานตกตะลึง เขามองไปที่จางลั่วเฉินและพูดว่า เจ้าเอาชนะผู้พิทักษ์ระดับสองได้แล้วเหรอ จางลั่วเฉินคุ้นเคยกับเซี่ยงชุนหนานล่วงหน้าอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกรบกวน เขายิ้มและพูดว่า แค่โชคดีนะ ดูเหมือนว่าเราทั้งคู่จะมาที่นี่ด้วยความโชคดี บังเอิญแค่ไหนกัน เรามาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันดีไหม เซี่ยงชุนหนานรู้สึกตื่นเต้นและเขย่าเรือแห่งความจริงของเขาอีกครั้ง จางลั่วเฉินมองดูว่าเรือสั่นอย่างรุนแรงเพียงใดและเขามั่นใจว่าจะตกลงไปในมหาสมุทรอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงแล่นเรือออกไปให้ไกลขึ้น จางลั่วเฉินไม่ได้ท้าทายผู้พิทักษ์ หลังจากที่เขาไปถึงม่านแสง เขาเฝ้าดูการต่อสู้ของเทพทั้งสองคนแทน เทพทั้งสองเป็นเทพที่ไม่ธรรมดาเชี่ยวชาญวิชาเซียนทุกประเภทนอกจากนี้พวกเขาได้ฝึกฝนกฎวิถีความจริงเกือบพันข้อซึ่งทำให้วิชาเซียนของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นสามเท่า เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้าใจภาพทั้งสามอย่างสมบูรณ์ในชั้นแรกของวังเทพเป็นความจริง เทพที่มีแสงเซียนห้าสีเป็นราชาเซียนขั้นที่สอง และพลังสมาธิของเขาอยู่ระดับสูงสุดที่ห้าสิบห้าหลังจากการต่อสู้อันยาวนานเขาเอาชนะผู้พิทักษ์และเข้าสู่ระดับที่สี่ของอาณาเขตมหาสมุทร เทพองค์อื่นเป็นราชาเซียนขั้นที่หนึ่งซึ่งมีพลังสมาธิที่อ่อนแอกว่า เขาต่อสู้กับผู้คุมอย่างยากลำบากและในที่สุดผู้พิทักษ์ก็กระแทกเขาตกลงน้ำด้วยกระบี่ของเขา เขาล้มเหลวแล้ว ช่องว่างระหว่างพลังของเทพก็มากเช่นกัน หวังซูสามารถข้ามระดับที่สี่ของอาณาจักรมหาสมุทรได้เมื่อเขาเป็นเพียงราชาเซียนครึ่งก้าวแต่เทพองค์นั้นไม่สามารถข้ามระดับที่สามในฐานะราชาเซียนที่แท้จริงได้ จางโร่เฉินคิด เมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ การไปถึงทางออกระดับที่สามของอาณาเขตมหาสมุทรถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้ว เซี่ยงชุนหนานกล่าวกับจางโร่เฉินอีกครั้งว่า พี่ชายเจ้าคิดยังไงกับข้อเสนอของข้า ปัง เรือแห่งความจริงของเซี่ยงชุนหนานชนเรือของจางโร่เฉินทำให้เขาตกใจ เขารวบรวมปราณเซียนและพลังสมาธิทันทีเพื่อทำให้เรือแห่งความจริงของเขามีความมั่นคง เจ้ายังไม่ตกลงไปในน้ำอีกเหรอ จางโร่เฉินถาม เซี่ยงชุนหนานอ้าปากค้าง แปลกใจทำไมข้าโชคดีนะ <laughs> ข้อเสนอของเจ้าหมายความว่ายังไงจางโร่เฉินขมวดคิ้วเปลี่ยนตัวออกห่างจากเซี่ยงชุนหนานเนื่องจากเขาไม่ต้องการถูกคนโง่เขลานั้นซัดลงทะเล ดวงตาของเซี่ยงชุนหนานเบิกโพลงในขณะที่เขาพูดว่า เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันไงลืมไปแล้วเหรอ จางโร่เฉินพยายามยิ้มอย่างสุภาพเพื่อหลีกเลี่ยงความเคอะเขินและเขาไม่ได้ตอบอะไร เซี่ยงชุนหนานไม่รู้จักชื่อของเขาด้วยซ้ำและเขาไม่เห็นด้วยซ้ำว่าจางโร่เฉินมีหน้าตาเป็นยังไงแต่เขากำลังขอเป็นพี่น้องร่วมสาบาน เจ้ามืดหน้าโง่นั้นสะเพร่าแค่ไหน จางลั่วเฉินมาถึงภายใต้ม่านแสงล่องเรือแห่งความจริงของเขามา ผู้พิทักษ์ของอาณาเขตมหาสมุทรระดับที่สามปรากฏตัวขึ้น เขายังคงสวมชุดเกราะสีเงินแต่มีกระดูกสีเงินและเลือดภายในร่างกายที่โปร่งใสครึ่งหนึ่งของเขา ไอพลังของเขาใหญ่กว่าสองคนก่อนหน้านี้มาก แค่ไอพลังเพียงอย่างเดียวก็ทำให้จางลั่วเฉินกดดันอย่างมากแล้ว ผู้พิทักษ์ระดับสามมีพลังที่ต้องระวังจริง จางลั่วเฉินพยายามทำให้เรือนความจริงมั่นคงด้วยพลังสมาธิของเขา และทวารทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รูของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงจ้าเขากำหมัดแน่นรวบรวมปราณเซียนที่ลอยอยู่ในร่างกายของเขาแล้วจ้องมองไปที่ผู้พิทักษ์ เจ้าสามารถข้ามระดับที่สี่ของอาณาเขตมหาสมุทรได้หากเจ้าเอาชนะข้าได้ ผู้พิทักษ์ยังกำกำปั้นของเขาไว้และแสงสีเงินก็ไหลรอบนิ้วของเขาขณะที่ดวงตาของเขาส่งพลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมา กระบวนท่าแรกของวิชาหมัดรั่วซุย แยกแม่น้ำสวรรค์ จางลั่วเฉินรวบรวมกฎหมัดหกสิบข้อและผสานเข้ากับวิชาหมัดของเขาแสดงวิชาหมัดรั่วซุยในระดับเซียนขั้นกลาง น้ำในมหาสมุทรแห่งความจริงทั้งหมด ถูกกระตุ้นด้วยวิชาหมัดรวมเข้ากับแม่น้ำสวรรค์ที่อยู่เหนือเขาทำให้เกิดเสียงดังก้อง แม่น้ำสวรรค์ที่ยาวหลายร้อยจ้างพุ่งเข้าใส่ผู้พิทักษ์ หมัดของเขามีกฎหกสิบข้อดังนั้นมันจึงแข็งแกร่งกว่าตอนที่เขาแสดงในระดับที่สอง ผู้พิทักษ์นั้นยอดเยี่ยมทุกครั้งที่เขาใช้กำปั้น มันเหมือนกับว่าการขว้างภูเขาเหล็กทำลายแม่น้ำสวรรค์ที่ยาวหลายร้อยจ้าง น้ำหยดลงมหาสมุทรแห่งความจริง จากนั้นผู้พิทักษ์ก็พุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินราวกับสายฟ้า กระบวนท่าที่สองของวิชาหมัดรั่วซุย ก้าวบิดและหมุน จางลั่วเฉิน จางลั่วเฉิน รวบรวมกฎกำปั้นเจ็ดสิบข้อในครั้งนี้ จางลั่วเฉินแสดงกระบวนท่าสามสิบหกกระบวนท่าของวิชาหมัดรั่วซุยทีละกระบวนท่าและแต่ละกระบวนท่าก็แข็งแกร่งกว่าทุกครั้ง ก่อตัวเป็นคลื่นทับถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองคนกำลังใช้วิชากำปั้นอย่างไรก็ตาม วิชาหมัดของผู้พิทักษ์นั้นแน่นกว่า ในขณะที่วิชาหมัดลั่วซุยนั้นนุ่มนวลกว่าแขนของจางลั่วเฉินเหมือนแม่น้ำสองสายบางครั้งก็งอบางครั้งก็เหยียดตรง ตูม เรือแห่งความจริงใต้เท้าของจางลั่วเฉินยังคงสั่นรุนแรงทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ กระบวนท่าที่สิบของวิชาหมัดลั่วซุย เพลงทำลายวิญญาณ จางลั่วเฉินรวบรวมกฎวิถีกำปั้นหนึ่งร้อยห้าสิบกฎผสานเข้ากับวิชากำปั้นของเขาปะทะเข้ากับหมัดของผู้พิทักษ์ ครั้งนี้จางลั่วเฉินยังคงเอาชนะได้และเขาเกือบจะตกจากเรือแห่งความจริงอย่างไรก็ตามผู้พิทักษ์ก็ถอยหลังไปสี่ก้าวเช่นกันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ง่ายเลยสำหรับเขาที่จะป้องกันวิชาหมัดลั่วซุยของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินค่อยๆได้เปรียบเมื่อพลังที่เขาใช้นั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทำให้ผู้พิทักษ์ถอยหลังกลับไป จากนั้นเขาก็กระโดดออกจากเรือแห่งความจริงทันทีโดยใช้กำปั้นทั้งสองของเขา กระบวนท่าที่สิบแปดของวิชาหมัดลั่วซุย เทพผีมา กฎวิชากำปั้นสองร้อยสามสิบข้อประสานเข้ากับวิชากำปั้น และพลังปราณเซียนของเขาพุ่งออกมาก่อตัวเป็นภูตผีปีศาจสองตนต่อหน้ารอยประทับกำปั้นของเขา มีแม่น้ำสวรรค์ล้อมรอบภูตผีส่งเสียงดังและทำให้น้ำในระดับที่สามของอาณาเขตมหาสมุทรพังทลาย ตูม ร่างของผู้พิทักษ์ถูกผ่าครึ่ง ก่อนที่ศพจะตกลงสู่มหาสมุทรพวกมันกลายเป็นจุดแสงบินเข้าไปในม่านแสง มีเสียงดังออกมาจากม่านแสง ผ่าน จางลั่วเฉินรู้สึกโล่งใจและดึงเคล็ดวิชากำปั้นและปราณเซียนของเขากลับมา มันเป็นเรื่องยุ่งยากข้าต้องใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อเอาชนะผู้พิทักษ์ระดับสามโดยไม่ใช้กฎแห่งความจริง วิชาหมัดลั่วซุยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยมี สิบแปด กระบวนท่าในแต่ละครึ่ง อย่างไรก็ตาม สิบแปด กระบวนท่าข้างหน้าและ สิบแปด กระบวนท่าข้างหลัง เกือบจะมีความแข็งแกร่งเท่ากัน ท่าสุดท้ายของครึ่งแรก เทพผีมา และท่าสุดท้ายของครึ่งหลัง แม่น้ำรั่วไหลออก แต่ก็แข็งแกร่งพอๆกัน ดวงตาของเซี่ยงชุนหนานเบิกโพลงในขณะที่เขายืนอยู่ใต้หินกรวดแสง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาก็สงบสติอารมณ์ลงและตะโกนว่า ช่างเป็นวิชากำปั้นที่ยอดเยี่ยม พี่ชายสอนข้าได้ไหม อย่างไรก็ตาม จางลั่วเฉินได้เข้าสู่ระดับที่สี่ในเขตแดนมหาสมุทรแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ยินเซี่ยงชุนหนาน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน